สูตรลูกเปิดมุมที่ใช้โคตรดีในตอนนี้ฮะ เอาไปชมกันก่อนเลยครับ มันมันแม่นแม่นๆนี่ครับ ลากตรงนี้ปุ๊บ ดึงลงฮะ แล้วลากขึ้นสุดเลยครับผม แล้วก็เบี่ยงขวาหนึ่งฮะ ตูรามเก่งคอรอโหม่งแน่นอนครับ นี่ฮะเออดูเทคดิบ้า เกิน มาครับผมจะมาสอนสูตรลูกเตะมุมนะฮะ ที่ดูไฮไลท์กันไปเมื่อกี้เลยนี่ครับผมโกกเข้าเต็มกระบาลนะบอกเลยนะจ๊ะ นี่ครับ กดไปที่อันสองฮะ แล้วกดไปที่ กรอบหกหลาครับปั๊บ ไอเส้นสีฟ้าครับลากมานี่ฮะ เห็นตัวนะซาก้าเนี่ย เราจะมาตรงปลายแขนเขาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็ใช้นิ้วโป้งซ้ายนี่ครับ ลากลงสุดเลยนะฮะปึ๊บ ใช้นิ้วโป้งขวาที่เราต้องใช้เปิดนะครับ ลากขึ้นสุดนะครับ แล้วก็เบี่ยงขวานะครับผม องศาประมาณนี้ครับ ดูกัน ปึ๊บ เบี่ยงขวานะฮะปึ๊บ ประมาณนี้ครับผม เต็มกระบาลฮะ กดยิงเต็มหลอดเลยนะครับ รู้เรื่องนี่ครับผม คือสูตรเนี้ยมันจะไปที่ตูรามบ้างกุลิตบ้างนะครับผม ถ้าเราหักขวาอีกเมื่อกี้จะเป็นที่กุลิตนะ เอ้ยจะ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 เป็นที่ตูรามนะฮะ แต่ถ้าหักน้อยนิดนึงจะเป็นกุลิตนะครับ เพราะว่าตูรามผมยืนเสาแรก กุลิตยืนกลางโกนะครับผม เอาใหม่นะ กดหกหลาปุ๊บ ลากมาครับ เนี่ยครึ่งตัวแล้วก็ลากลง ดันขึ้นสูง ลากนี่ครับ หักเยอะหน่อย ตูรามนะครับ อันนี้ อ๋อ เป็นเป้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เป้สอดมันโมงเฉย จริงๆก็เป็นตูรามโคกนะ <laughs> เป้สอดมันโมงเฉยงงปะล่ะ เอาใหม่นะ อีกทีนึง กดปุ๊บกอกหลา ลากมาครึ่งตัวซาก้า ลากลง ลากขึ้นสุด หักขวาเยอะหน่อยครับ ประมาณนี้ เต็มกระบาลฮะ กุลิตเหมือนเดิมฮะ กิงแกงกอง กิงแกงกองกุลิต รุดกุลุดกุลิตอ่ะ แล้วก็เรื่องสูตรการตั้งค่าลูกเตะมุมนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะ แต่ลงวันนี้นะครับ รอชมนะครับ แล้วก็ลูกสูตรที่เปิดฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวก็รอชมในคลิปต่อไปฮะ ลงวันนี้หมดเลยนะฮะ ทั้งสูตรฝั่งซ้าย ฝั่งขวา แล้วก็สูตรการตั้งค่าลูกเตะมุมนั่นเองนะครับ รอชมนะฮะ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคนนะ แล้วก็รอชมคลิปเปิดมุมฝั่งซ้าย เอ้ยฝั่งขวาดินะครับ แล้วก็สูตรการตั้งค่าลูกเตะมุมนะครับ โอเคฮะ ฝากกันด้วยฮะ เปิดบูท็อปอัพครับ ทองราคาถูกปลอดภัยแน่นอน กดได้หน้าลิงก์โปรไฟล์เลยนะครับผม I love you ทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ